สวัสดีครับผม วันนี้จะมาคิดค้นเมนูใหม่นะครับ พอดีมะปรางที่บ้านปลูกไว้สุกพอดีนะฮะ ผมจะลองเอามะปรางนะครับมา มิกกับ ชาเขียวดู มันจะเป็นยังไง จะออกมารสชาติยังไงนะครับ ก็มาติดตามดูกันนะครับ ขั้นตอนแรกเลยครับผมจะเริ่มจากการทำชาเขียวก่อน ใช้ชาเขียวฮะ หนึ่งช้อนพูนๆช้อนโต๊ะนะครับ เราจะ สกัดชาเขียวอยู่ที่ ห้าสิบมิลลิลิตร เช่นเดิมนะครับ สกัดชาทุกครั้งก็ต้องหมักชาก่อนอย่างน้อย ห้าถึงสิบ วินาที เพื่อให้ชาเรามีกลิ่นหอม ได้น้ำชาเขียวมาแล้ว เมื่อในน้ำชาเขียวมาเรียบร้อยแล้วครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะมาเริ่ม ทำมะปรางกัน ขอหันกล้องให้ดูอย่างนี้นะครับ มะปรางวันนี้ผมใช้เป็นสามลูกครับ ใช้อยู่สามลูก เราจะปอกเปลือกออก เอาแต่เนื้อเขานะครับ เมื่อเราปอกเปลือกเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็จะมา ปาดเอาแต่เนื้อของมะปราง เมื่อเราได้เนื้อมะปรางมาอย่างนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปผมจะ นำเนื้อมะปรางมาบดนะครับ ใส่กระบอกเช็คเกอร์ บอกอย่างนี้ครับ สำหรับ เพื่อนๆท่านใดที่ไม่มีกระบอกเช็คเกอร์อย่างนี้ฮะ ก็สามารถบดใส่วัตอุปกรณ์อื่นได้นะครับ ใส่เข้าไปเลย โดยการที่ผมจะเหลือไว้อยู่ สองชิ้นนะ ผมจะไว้ตกแต่งหน้าของแก้ว ผมจะใช้เป็นช้อนนะบดเลย ครับผมเมื่อเราบดมะปรางได้ประมาณนี้แล้วนะครับ ใครบดได้ละเอียดก็จะดีนะ บดให้ละเอียดหน่อยนึง จากนั้นเราก็จะมาใส่นมสดกัน ตัวนี้ผมจะใส่นมสดอยู่ที่ หกสิบมิลลิลิตร ใส่ลงไปในกระบอกเช็คเกอร์นี่นะครับ เมื่อนมสดเข้าไปหกสิบแล้วก็จะใส่ซอสนมนะเพิ่มความหวานสักหน่อย อ่าซอสนมหรือนมผสมนะครับ ใส่ลงไปอยู่ที่ สี่สิบมิลลิลิตร จากนั้นเราใส่นมจืดนะนมจืดนี่เราจะใส่ลงไปในชาเขียวของเรา ใส่ลงไปประมาณ ยี่สิบมิลลิลิตร จากนั้นเราจะ คนให้เขาเข้ากันนิดหน่อย เราใส่นมจืดเพราะอะไรนะเพราะว่าเราจะปรับสีสันของชาของเราให้มันเป็นสี สีเขียวสวยนะจากเขียวดำๆมันจะออกมาเป็นเขียวสวยๆเรียบร้อยก็พักชาไว้ก่อนจากนั้นเราจะมา เช็คส่วนผสมตัวนี้กัน โดยการใส่น้ำแข็งไปในกระบอกเช็คเกอร์นะครับ ใส่น้ำแข็งไปให้เต็มนี้เลย นั้นปิดฝา ทำการเช็คฮะ เมื่อเช็คได้แล้วก็ เปิดฝา เทส่วนผสมของเราลงในแก้วเสิร์ฟได้เลย จากนั้นเราจะเติม น้ำแข็งไปให้เต็มแก้ว เดี๋ยวขอหันกล้องนิดนึงนะครับ ใส่น้ำแข็งให้เต็มแก้วนะจากนั้นเราก็ตามด้วย เจ้าชาเขียวของเราที่เราบดไว้ เรียบร้อยครับ จากนั้นเราจะตกแต่งด้วย มะปรางที่เราเหลืออยู่ ปรางตกแต่งหน้า อย่างนี้นะครับ จากนั้นปิดฝา พอดีหยิบฝาผิดนะครับ ทำงานปิดฝา โอเค เรียบร้อยครับผม เดี๋ยวขออนุญาตขยับกล้องนิดนึงนะครับ นี่นะครับ ก็จะได้เป็นชาเขียวแล้วก็ ผสมผสานกับ มะปรางนะฮะ รสชาติจะเป็นยังไงเดี๋ยวต้องไปลองชิมกันเพราะว่าเมนูที่ คิดค้นขึ้นมาใหม่นะครับอันนี้ ไม่ใช่เมนูที่ประจำอันนี้เราคิดค้นขึ้นมาใหม่ต้องลองชิมดูก่อนนะครับเดี๋ยวตามไปชิมกันนี่ก็จะมาลองชิมกันดู ชาเขียวมะปรางที่เราทำไว้นะครับ
ทำทำโพแต่
เดี๋ยวจะลองชิมก่อน มันก็จะได้ ออกมารสชาติที่ มีความหอมความมันของชาเขียวนะครับ แต่เวลาเราดูดเนื้อมะปรางเข้าไปมันก็จะออก เปรี้ยวอมหวาน นะแต่ถ้ามะปรางใครหวานมันก็จะออกหวานแต่อันนี้มันจะมะปรางมันจะ มีความเปรี้ยวหน่อยมีความเปรี้ยวแล้วก็อมหวานนิดๆนะ ก็จะออกมาเป็นเปรี้ยวอมหวานเวลาเรากินเนื้อมะปรางเข้าไปนะ แต่ว่า รสชาติก็ยังมีชาเขียวมีชาเขียวอยู่ มีชาเขียวมีกลิ่นชาเขียวนะครับ กลิ่นมะปรางนี่จะออกมาออกมาไม่เยอะ เวลาเรากินเข้าไปนี่แทบจะไม่ได้กลิ่นมะปรางเลย มันจะมีมีกลิ่นหอมของชาเขียว มีความมันของชาเขียว นะ แต่เวลาเราดูดไปโดนเนื้อมะปรางเนี่ยมันถึงจะมีรสชาติเปรี้ยวๆอมหวานของมะปรางออกมานะครับ ประมาณนี้ฮะ มันจะออกเป็นคล้ายๆว่าชาชาผลไม้นะชาเขียวผลไม้เนาะ รสชาติจะประมาณนั้นนะครับ โอเคครับผม ก็เป็นไอเดียการ มิก ชาของเราเข้ากับผลไม้ประมาณนี้นะครับใครชื่นชอบก็อย่าลืมนะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเพื่อ เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับคลิปนี้ก็จะขอลาไปก่อนเลยนะครับสวัสดีครับ